แกแบบแดงเลยโยนมา
เลย
อืม
เอ๊ะ
ขวดแตกแมน
โอ้
ขวดยาเลย
ปวดเจ็บเลย
ขวดแตกมันแตกง่ายกว่านั่น ของอะไรเนี่ย
เนื้อปลาทูแบบล้นหลามมาก
อะไรเนี่ยเราต้องเรียนเลย
คนคนสุดๆอ่ะ
ของพวก
แต่ข้นจริง ข้นมาก
กินนะ
ที่เด้งเนี่ย
มีเลือดด้วยอ่ะ
อีแดงสิ ต้องกินยา
เออ
ทุ่งยา
แค่ปลาทูนี่ก็เนาะ
ปลาทูเยอะจริงเหรอ
เยอะ <coughs> มาก ดูดิโอ้โห ตีนก็หนึ่ง ข้ออีก ข้อหนึ่งตีนอีกสองสามเลือดอีกลูกชิ้นอีกโอ้โหปังปังไปไหนอะ อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นนะหอม <laughs> หอมแดง
อ๋อ
แต่ใส่อย่างเงี้ยมันหวานเนาะหวานหอมแดง อืม อืม ทอดเลยว่ะ
แต่นี่ทำไม่เผ็ดนะ
ใช่ไหม
หนูว่าเผ็ดตาแดง
ทำกลางๆเลย สุดยอด
เตี้ยบาวัน
สั่งกันยัง
ไอ้บามาต้องลวก
ค่ะ นี่หนึ่งชุดจะได้แบบนี้ ทุกคน
เอาลูกกัน
นี่ ผัก และ ข้างในจะเป็น น้ำยากับขนมจีนนะจ๊ะ แล้วก็ผักหนึ่งชุดเต็มๆแบบนี้เลย ไม่อยากจะบอกว่ากล่องเนี่ยคือเก็บไว้ใช้ได้แบบยาวๆเลยจ้ะ กล่องดีไปไหนงงอ่ะกล่องดีไปไหนอ่ะ แพ็กเกจคือจะดีไปไหนงงมาก อืม ไม่ใช่แค่น่าอร่อยค่ะอร่อยมาก ยั่วๆเลยจ้าพี่นก เอาไหมหญิง เดี๋ยวกลับกรุงเทพว่าจะเอาไปอยู่นะ สั่งได้ชุดละร้อยเอง อืมอืม ขอนี่หน่อย ไปซื้ออะไรมา
เดี๋ยวกว่า
ไหนอะ
อืม
เนี่ย
ไม่มีไอ้นี่หรอ
อืม
ไม่มีหรอ แต่เพิ่งอะชอบกินไก่นี่นะ อะไรนะผักกาดดอง
อ๋อ
อืม อร่อย สวัสดีครับพี่ตาย สวัสดีทุกคน อร่อยเวอร์เวิร์น สั่งกันยัง เนี่ยผักเนี่ย คือเราจะต้องกิน ให้มันครบทุกอย่างนะจ๊ะ กินเผื่อด้วยหิว กินเผื่อกันได้ด้วยหรอ พี่ต้องสั่งนะ รู้ยัง แค่สมุทรสาครเขาส่งอยู่นะพี่ วัดแถววัดบางปิ้งอะ รวมตัวเลย สมุทรสาครน่ะ เอฟ ซี พี่แตนเยอะจะตาย จะได้ จะได้ถั่วถั่วเฉลี่ยค่าส่ง สั่งเป็นหม้อเลยพี่ต่าย เอาไปเลี้ยงลูกน้อง
เป็นหม้อแต่เองแต่ต้องเลย
ไปส่งเองด้วยพี่แตนส่งเอง
ฮะ ถ้าทำหมักส่งเองได้เลย
มาแต่ใกล้ใกล้หมดเลย
หม้อละสามพัน
หมดเลย
ไปส่งเอง
หม้อเบอร์สามสิบสอง ถ้าส่งคิดตามจริง ถ้าอย่าง ถ้าอย่างแปดริ้วเนี่ยพันห้า อืม ชลบุรีสองพัน ค่าส่ง อืม ดูข้อดิ ข้อใหญ่มากอะแบบเต็มช้อนเลยอะ
ไว้ไม่มาแค่นะ
เขาเน้นมาแล้วว่า ถ้าดูดไม่ดังให้หยิกหอยยี่หวานสงสัยยี่หวานไม่ได้โดนหยิกอะ ถ้าดังจะดังเบอร์นี้
ให้กินด้วยก็กันนะ
มา
น้ำยาเลือดยังไง
มา
อืม
ให้เยอะมาก
หนูใส่ในกลุ่มต้องไว้เลย
ไม่อยากจะบอกว่า ไปซื้อขนมจีนมาเพิ่มนะคะ เพราะให้น้ำยาเยอะมาก ไม่อยากจะคุย คุยเถอะ <laughs> สั่งกันได้เลยนะใน ไลน์ ไลน์ S จุด P O B P O N สั่งได้เลยนะจ๊ะ และไปกินยั่วแค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปกินต่อแบบยับยับเร็วเนี้ยจะกินสักสามสี่ชุดสั่งมาสิบเอ็ดชุดจ้ะ กินทั้งวันน่ะวันเนี้ย อืม สั่งได้เลยอ๋อรอบต่อไปวันที่สิบเจ็ดนี้นะ รอบต่อไปอ่ะ ส่วน เราแล้วก็มีบองแตนด้วยนะคะ บองแตนเนี่ย สมมติคนไกลๆแบบอยากกินฝีมือพี่แตนอย่างเงี้ย บองแตนอ่ะส่งได้ ส่งเขาจะส่งเคอรี่ ค่าจะส่งหรืออะไรแบบเข้าไปคุยได้นะคะ ที่ ไลน์ S จุด P O P O B P O N ได้เลยนะคะ แล้วก็กระปุกละสองร้อยบาท ปลาร้าสับนะจ๊ะ บายบองแตนเหมือนเดิม แซ่บมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำมาจากมือซุปตานะแซ่บเวอร์พูดเลย ไม่เชื่อต้องลอง ลองสั่งไปเลยนะจ๊ะ บองแตน แซ่บจริง ส่งรอบแรกวันที่ยี่สิบมั้งเห็นว่า เสร็จรอบแรกวันที่ยี่สิบนะคะ บองแตนนะ ออเดอร์ได้เลย แล้วก็ส่วนขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ รอบต่อไปวันที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ
ฮัลโหลค่ะ
ทักไปได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย อืม
ไม่ค่ะพี่กลับวันไหนนะคะ
<laughs>